ดีค่ะ <laughs> มาเสียงแบบเสียงคมเสียงเข้มเลยโอ้แบดมินตันฟันทุกเทคนิคมาแล้วค่ะเพื่อนขาเดี๋ยววันนี้เนี่ยเป็นไอเดียอีกไอเดียนึงนะคะที่จะช่วยเพื่อนๆตีทางด้านโฟร์แฮนด์ขวามือตรงนี้เลยตรงนี้เลยเพราะฉะนั้นเนี่ยลูกแบดส่วนใหญ่นะคะสมมติว่าอันนี้เป็นเน็ตนะลูกแบดจะค่อยลงชีด ลงมาทางขวามือใช่ไหมคะทีนี้ ตียังไงให้ตีโดนใช่ไหมคะเอางี้ก่อนเพื่อนๆต้องเข้าใจการจับ V shape ก่อนแล้วกันนะคะอ่ะซึ่งอูเคยบอกแล้วว่าอ่ะโอเคก็คือเอางี้เอาให้ไม้เนี่ยมันแบนก่อนนะจ๊ะที่รักอ่ะแล้วก็เอานิ้วชี้เนี่ยสูงกว่านิ้วโป้งแค่นี้เองแล้วก็มีรูนิดนึงเห็นไหมตรงนี้จะกลายเป็น V แล้วแล้วก็ชิวๆมาเห็นไหมคะก็ตีได้แล้วได้ V shape แล้วค่ะทีนี้แล้วตีลูกฝั่งนี้เนี่ยมันตียังไงเนี่ยมันตียังไงเพื่อนจ๊ะคิดก่อนนะจ๊ะสมมตินี่คือเน็ตใช่ไหมจ๊ะแล้วลูกแบดเนี่ย มันจะมีการยิงลงไปใช่ไหมทีนี้เนี่ยสิ่งที่เพื่อนต้องทำก็คือ เอ๊ะ มันตียังไงคะให้ลูกแบดจากข้างล่างเนี่ยเราต้องตีข้างล่างปุ๊บแล้วก็ขึ้นไปข้างบนใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นอย่างที่อูเคยบอกไปแล้วนะคะมันจะมีแรงตรงกับแรงยกเพื่อนๆเนี่ยให้เปอร์เซ็นต์ให้ดีเลยที่รักจ๋าก็คือถ้าสมมติว่าลูกอยู่นี่ใช่ไหมจ๊ะอันนี้เป็นเน็ตใช่ไหมเพื่อนๆให้แรงตรงมากไปหน่อยก็จะติดเน็ตเพื่อนๆให้แรงยกมากไปหน่อยก็จะไม่ข้ามเน็ตเพราะฉะนั้นอูพูดคร่าวๆละกันถ้าเพื่อนๆอยากตีให้ลูกขึ้นนะจ๊ะทางขวามือนะนี่เป็นเน็ตนะและขึ้นมีแรงยกใช่ไหมแล้วก็แรงตรงใช่ไหมคะดังนั้นเนี่ย เวลาเพื่อนๆทำเนี่ยอูขออนุญาตเพื่อนเนี่ยเอาแรงยกขึ้นไปสักประมาณ เอาสักสี่สิบละกันแล้วก็แรงตรงเนี่ยก็คือหกสิบลูกแบดของเราเนี่ยก็จะสามารถ ขึ้นขึ้นขึ้นแล้วก็พุ่งทะยานไปข้างหน้าถูกไหมคะทีนี้โอ้ค่ะแล้วแรงตรงแรงยกมันคืออะไรนะนี่นะมันคืออะไรอ้าวโอเคแรงตรงเนี่ยก็คือเพียงแค่เพื่อนเนี่ยผลักท่อนแขนไปตรงๆดูนะคะอันเนี้ยเขาเรียกว่าแรงตรงอ่ะโอเค แล้วแรงยกหรืออุ๊บคืออะไรก็คือการที่เพื่อนเนี่ยทิ้งแขนลงใช่ไหมคะแล้วก็พับเนี่ยพับไอ้ข้อศอกอันเนี้ยขึ้นไปอันเนี้ยคือแรงยกเห็นไหมลูกจะยกและลูกจะตรงเพราะฉะนั้นคิดซิคิดซิคาปูชิโน่ว่าถ้าเพื่อนเนี่ยอยากให้ลูกมันยกขึ้นผ่านเน็ตแล้วตรงเนี่ยมันก็ต้องใช้สองแรงถูกไหม เริ่มเข้าใจแล้วนะ ทีนี้แรงตรงเนี่ยอย่างนี้เลยจับ V shape แล้วก็ผลักแขนไปข้างหน้าใช่ไหมคะแรงยกก็คือทิ้งไว้ข้างล่างแล้วก็ค่อยๆเอาเปิดหน้าไม้ขึ้นใช่ไหมคะเปิดหน้าไม้ขึ้นสัมผัสลูกแล้วก็เฉียงใช่ไหมคะอ่ะโอเคเดี๋ยวอุ้มมาทำกับไม้แบตนะคะแรงตรงคืออย่างนี้ปั๊บอ่ะดูก่อนนะนี่คือแรงตรงปั๊บเห็นไหมคะอ่ะ ส่วนแรงยกก็คือเพื่อนๆต้องเปิดหน้าไม้ก่อนดึงไม้ไปข้างหลังดึงไม้ไปข้างหลังใช่ไหมคะเปิดหน้าไม้ปั้งแล้วก็เฉียดสี่ห้าองศาดูนะคะดึงหน้าไม้ไปข้างหลังก่อนนะ ปั้งเห็นไหมคะเฉียดสี่ห้าองศาที่หนึ่งอ่ะแรงยกมองเห็นไหมปั้งเห็นไหมคะเฉียดสี่ห้าองศาทีนี้มารวมกันเลยจ้ะที่รักสมมติว่าลูกแบดมาทีนี้จ้ะชึบกำลังตกมาแล้วนะปั๊บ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 เอายังไงล่ะเอายังไงล่ะโอเคหนึ่งจับไม้ V shape ก่อนเลยได้แล้วนะสองขาขวาจะที่รักขาขวาถ้าขาขวาเดินหน้าไปอย่างนี้ปุ๊บมันมันยกไม่ได้มันยกไม่ได้มันติดมันติดทีนี้เพื่อนๆจ๋าเอาขาขวาแทงไปข้างๆเพื่อที่ไม้แบตเราจะได้เปิดได้นะคะดูเลยแทงขาขวาไปข้างๆแบบนี้เห็นไหมจ๊ะเห็นไหมเปิดหน้าไม้ถอยหลังได้แล้วและทีนี้จะสามารถ โยกโดนลูกแบตแล้วก็ยกขึ้นไป โดนลูกแบตปั้งเห็นไหมคะแล้วก็ยกขึ้นไปอ่ะลองดูนะสมมติกูเอาแค่แรงตรงนะเปิดหน้าไม้แล้วลูกแบตมาแล้วเนี่ยอย่างนี้คือแรงตรงติดเน็ตชัวร์เลยอ่าเพราะฉะนั้นให้เปอร์เซ็นต์แรงตรงกับแรงยกให้ดีปึ๊บนะปุ๊บท่าจะเป็นอย่างนี้ ปึ๊บชึบ ปึ๊บชึบอ่านะลองดูหนึ่งสองปุ๊บเห็นไหมคะอ่าเห็นไหมก็จะยกแล้ว เอาใหม่นะหนึ่งสองปุ๊บ เห็นไหมคะแค่นี้ลูกก็จะยกแล้ว โอเคไหมอุ๊ยทำได้เหรอเปิดก่อนนี่ไงช้าๆนะเห็นไหมอ่านนี้ก่อนไม้จะเป็นอย่างนี้เปิดก่อนปึ๊บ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 ชนลูกปั้งแล้วก็ค่อยๆพับเสยดูนะคะปึ๊บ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 ชนลูกปั้งเห็นไหมคะแล้วก็เสยลูกจะโดนตอนที่ตรงกระเฉียงพร้อมกันเลยมันจะเป็นปั๊บ ปั๊บมันจะเป็นตรงและเฉียงดูนะคะว่าชิบช้าๆนะปึ๊บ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 ตรงและเฉียงลูกจะขึ้นเลยอ่ะค่อยๆช้าๆก่อนปึ๊บอ่ะโอเค เพื่อนเห็นไหมค่อยๆดูอิริยาบถนะเห็นไหมเอาแค่เอาขาขาขวาในแทงข้างก่อนแล้วก็จะตีได้ปึ๊บเห็นไหมคะป้าปึ๊บ อ่าโอเคป้าปึ๊บ เห็นไหมคะปึ๊บ เนี่ยแค่นี้ลูกแบบเพื่อนก็จะไปข้างหน้าแล้วก็ยกไปแล้วดังนั้น yes ตีได้แล้วนะจ๊ะตีได้แล้วสำหรับลูกแบดที่เฉียงลงทางขวามือต้องลงอย่างนี้อยู่แล้วนะจ๊ะประมาณ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ลงแบบนี้เลยเพื่อนก็โอเค เราจะเปิดไม้ใช่ไหมจ๊ะ ขาขวาขาขวาใหญ่อย่างนี้นะเพื่อนรักออกข้างเลยเพราะว่าเราจะเปิดหน้าไม้เต็มตัวรอมายังมายังเอามาแล้วนะก็ป้าไปหนึ่งทีแล้วเสยขึ้นเลยวุบ วุบลูกแบดเพื่อนก็จะไง ค่อยๆทะยานขึ้นทะยานขึ้นปุ๊บพุ่งตรงเลยโอเคไหมคะได้ไปสองจุดแล้วนะใครมาตามดูที่เพจหรือว่าใน YouTube อุ๊มันทุกเรื่องนะคะก็จะรู้ถึงวิธีการตีลูกข้างหน้านะปั้งนะคะไปดูได้อันนี้เป็นคลิปอันที่สองค่ะที่อาจจะอธิบายว่าลูกออกข้างขวานะจ๊ะแทงขาขวาหนึ่งจับ V shape สองเปิดหน้าไม้สามและเข้าใจแรงตรงและแรงยกเสยไปเลยวูบปั้งยกวูบปั้งยกชุบชุบแทนลูกก็จะบินยืดข้ามเน็ตตรงไปแล้วโอเคเปล่ารีบไปทำกันเลยจ้าจะได้รับลูกแบดกันได้นะจ๊ะไปแล้วไปกินแบดกันทุกคนไปเลยไปเลยบ๊ายบาย รักทุกคนค่ะ